ค่ะหนูแดงนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่วิโรจน์นี่เปิดบ้านเวลาไหนคะบอกเพื่อนๆได้นะคะ แม่แม่แม่สงวนก็เปิดบ้านแปดโมงเช้านะอ่อนมาเลย คุณยายก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะน้องนางก็ใกล้จะปิดบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยายโชคดีค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าขอบคุณค่ะเติมเติมกำลังใจนะคะ เติมกำลังใจให้กันนะคะ เติมน้ำมันใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ถึงใครจะเล่นเรียวหรือไม่เล่นเรียวค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะโอ้น่ารักมากเลยค่ะ ไม่ไม่ได้เล่นเรียวแต่เห็นน้องนาง เราเจอกันที่ไหนคะพี่วิโรจน์นะคะ น้องนางขอทักพี่วิโรจน์เยอะกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าพี่วิโรจน์อ่านมากแล้วนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากดหัวใจที่หกให้ครับสาวนาเกลืออยู่เนาะประจันชะ โอ้พี่สุชาติจำสาวนาเกลือได้อยู่เนาะขอตัวก่อนนะคะผมเองนะคะ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะคะ พี่ขวัญสุดานะคะ พี่ขวัญสุดามาตามคอมเมนต์ว่าซานพี่สาครโอ้พี่บ่าวคอนบ่าวคอนบ้านบ้าน <laughs> อะไรรถรถไฟรถไฟรถไฟบ่มีลมบ่อ้ายเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้มาเนาะ <laughs> คนไกลบ้านคนไกลบ้าน คุณหมอคุณหมอ วันนี้คุณหมอไปไหน คุณหมอว่างไหมคะ คุณหมอขานะคะ <laughs> ยังขำเรื่องไข่เพื่อน <laughs> คิดถึงเพื่อนเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะคิดถึงเพื่อนคิดถึงน้ำใจของเพื่อนๆที่มีให้เราตอนที่ค่ะเป็นผ้าไอ้นั่นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าผ้าสบายที่เวลาเขาฟ้อนน่ะ พับได้ค่ะ พับได้ ปริยวันก็ตอบกับปริยวันนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> น้องนางเป็นคนจดแต่ว่าไม่ไม่ใช่คนจำ <laughs> จดแล้วก็ลืม <laughs> จดแล้วก็ลืมเวลาเพื่อนมดนะขึ้นบ้านพี่นางทุกวันแหละน้อง <laughs> น้องพล <laughs> เพราะว่าน้ำน้ำตาลบ้านพี่เยอะนะคะ บ้านพี่ปลูกอ้อยเยอะนะคะ คนที่ละคอยสวัสดี อาจารย์ก็อยู่มุกดาหารเนาะสวัสดีครับคุณกิ๊บ <laughs> น้องจิ๊บ <laughs> จำพายเรือแจวไปด้วยกันนะคะ เรือมาเรือแจวครับ ผ่านแล้วค่ะยืนยันตัวตนพรุ่งนี้ค่ะอ๋อสิบเก้านาฬิกาเอ้า อ๋อน้องนะก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ป้าแมวก็ทักทายพี่ทวีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่ทวีก็รอการตรวจสอบอยู่นะคะ พี่ทวีนี่เต็มเลยนะคะจดเวลาไว้แล้วก็ลืมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะห้าดวงตาหวานเจี๊ยบค่ะบุญรักษาพระทุกหัวคุ้มครองห้าดวงตา น้อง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 สายทานก็อยู่โคราชนะคะ คนละอำเภอนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็มาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหนูแดงลงคลิปอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ใครที่อยู่บนบ้านก็สวัสดีนะคะ ใครที่อยู่ไอ้หน้าบ้านก็พี่นางไม่เคยเมื่อย พี่นางมีแต่เหนื่อย น้องน้องจิ๊บมาแล้วนะคะสวัสดีจ้าพี่นานะคะมัน เวลากินข้าวก็เอามานั่งอยู่หน้าโทรศัพท์หน้าหน้าบ้านเราแล้วก็มานั่งดูเราพูดดูเราคุยทักทายพี่ พี่พี่พี่ชมย่องอ่ะฝนตกหนักมากโอ้ฝนตกหนักมากอู้ไม่เป็นไรค่ะฝนตกหนักบ้านค่ะน้องนางรับหลานมากแล้วค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับมากดหัวใจที่หกให้ครับเอายายนางยายนางไหนคะ พี่ทำไมไม่เห็น อ๋อยายนางโปรไฟล์เมื่อกี้เหรอนึกว่าน้องพลเรียกพี่ยายนางนะยายนางก็มาขออภัยนะคะน้องนางไม่เห็นยายนางอัมพาจริงๆค่ะถ้ามีคอมเมนต์มาก็จะเป็นการดีมากนะคะยายนางอัมพาน้องนางก็จะได้ทักนะคะขอบคุณค่ะปริยวันเปิดบ้านเป็นเพื่อนกันในในระบบ Facebook นะคะเขาให้เรามาพูดคุยทักทายกันสนุกสนานกันไปนะคะส่งหัวใจค่ะขอบคุณค่ะสอง <laughs> น้องสามน้องสี่หน่อยเดียวบอกโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะโอเคค่ะไม่เอาก็ได้ค่ะไข่เป็ดนะคะโอ้ไม่เอาไข่ไก่เอาไข่เป็ดแทนนะคะสวัสดีคุณอุดรนะคะสงสัยน้องพลกับน้องจิ๊บเจรพรไปแล้วนะ <laughs> ไปไปแล้วนะคะไปไปตามตอกออกทางหน้าต่างเลยเด็กสองมาด้วยเหรอคะพี่หนุ่มร้อยเอ็ดไม่มาเหรออันนี้ก็หนุ่มร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะพี่ไพวันนะคะพี่ไพวันเอื้อเฟื้อนามสกุลทางปลอดภัยค่ะเช่นกันนะคะพี่ขวัญสุดาขอให้คลิปพี่ แตกล้านแตกแตกล้านล้านไปเลยนะคะแตกล้านล้านไปเลยก็จะขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจที่รอรอสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หนูแดงหนูแดงสวัสดีครับผมนะคะไทยโคราชเหมือนกันน้องหนูแดงก็อยู่โคราชน้องพลก็อยู่โอ้ยสั้นครับภาพนิ่งจ้านะคะขอบคุณค่ะไม่ได้ไลฟ์สดแล้วค่ะโอเคค่ะแม่โอเคค่ะพักพัก แล้วก็พี่ขอบคุณค่ะหนาวลมก็ห่มผ้านะคะแต่หนาวกาลเวลาก็เดินตามหากันเอานะคะ <laughs> พี่ชาติก็ยังก็คิดถึงพี่เหมือนกันค่ะเราเรารู้จักกันมานานนะคะตั้งแต่อยู่บ้านพี่สาวนาเกลือเราก็มีความผูกพันกันมานะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดวงดาวก็มาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจให้ ตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่วิโรจน์พี่วิโรจน์บอกว่าสวัสดีคุณพลค่ะพี่พี่วิโรจน์เดินทางมาจากไหนคะ แล้วก็อ๋อแม่สงวนก็มาแล้วนะคะวันนี้แม่สงวนมาเร็วจังนะคะแม่สงวนก็โอ้ยสุดยอดเลยค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ ปีหน้าปีหน้าอาจผลไม้อาจจะเยอะถ้าปีไหนที่เขาว่าเป็นปีที่มาแล้วค่ะพี่พี่สุชาติเปิดเปิดบ้านใหม่ใช่ไหม พี่สุชาติเปิดเฟซใหม่เลยใช่ไหมคะ เปิดเฟซใหม่มาแล้วครับได้แล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณสุชาตินะคะพี่วิโรจน์ก็ทักทายนะคะแล้วก็พี่สุชาติก็ทักทายแม่สงวนนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่คุยก็ตอบคอมตอบคอมเมนต์กันอยู่นั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบว่า หยุดไม่ได้ ต้องจิ๊บคออ่อน <laughs> ห่วงใยไม่รู้เป็นไงใคร ใครแต่ห่วงใยก็ยังมีให้พี่สาวเสมอค่ะก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ป้าแมวก็ทักทายพี่ทวีนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่ทวีก็รอการตรวจสอบอยู่นะคะพี่ทวีนะคะมีนิสัยคล้ายๆกันนะคะเวลาไปไลฟ์สดนี่มีนิสัยคล้ายๆกันพูดหัวเราะทักทายพูดคุยกันไปสนุกสนานกันไปนะคะเรานะคะสวัสดีค่ะโชคดีไม่ใช่ค่ะยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าต้องลาก่อนลาหนุ่มอุบลคนโรนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะน้องสถานก็รู้ว่าฝนจะตกก็เปิดบ้านก่อนใช่ไหมพี่เกษตรนะคะพอเพียงนะคะสวัสดีน้องจิราพรนะคะจ้านะคะกำลังใจจ้าขอบคุณกำลังใจนะคะโอเค ห้าโมงหรือหรือหรือสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าหรือห้าโมงเอาเอาให้เป็นเวลาเวลา <laughs> เสียงชัดไหมคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกรินอยู่พี่ได้ยินแต่เสียงสังกะสี <laughs> ฝนตกรินพี่วิโรจน์พี่วิโรจน์บอกว่าสวัสดีคุณพลค่ะพี่พี่วิโรจน์เดินทางมาจากไหนคะ แล้วก็อ๋อแม่สงวนก็มาแล้วนะคะวันนี้แม่สงวนมาเร็วจังนะคะแม่สงวนก็ทวีเปิดบ้านกี่โมงนะ หกโมงหรือทุ่มหนึ่งนะพี่ทวี เพราะว่าน้องนางไปเที่ยวบ้านพี่ทวีก่อนแล้วน้องนางค่อยมาเปิดบ้านตัวเองเนาะประมาณหนึ่งพี่อะไรเนาะน้องนางไม่กล้าเอ่ยชื่อน้องนางกลัวจะเอ่ยชื่อผิดนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชายพี่สาวขอบคุณน้องชายน้องสาวขอบคุณคุณลุงไปเลยนะคะพี่สมยงก็ทักทายนะคะกับแม่มนตายกตบัตนะคะสวัสดีค่ะพี่นะคะพี่สุชาตินะคะสวัสดีสวัสดีคุณสุชาติค่ะนะคะตามใช่ไหมคะ โปรไฟล์น้องนางเห็นไม่ชัดสวัสดีสวัสดีค่ะโอเป็นผู้หญิงสวัสดีค่ะมาจากสารคามยินดีต้อนรับสาวสารคามนะคะสวัสดีค่ะลำไยอยู่หลังบ้านน้องนางยังออกพอได้กินอยู่ปีนี้มิดจีดีเลยขอให้ปังปังทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะเดินทางข้าวที่บ้านน้องนางได้เลยนะคะข้าวเหนียวเต็มนะคะข้าวเหนียวเต็มกระติบอยู่นะคะแล้วก็ข้าวสวยก็มีเต็มหม้อข้าวสวยเดี๋ยวน้องนางผัดมาแล้วนะคะสวัสดีน้องจิรพรก็ทักทายนะคะสวัสดีจ้าพี่นันนะคะสวัสดีค่ะพี่ชูชาติยินดีต้อนรับพี่สุชาตินะคะพี่สุชาติแก้วแก้วชอุ่มนะคะเราเจอกันนะโอ้ยอะไรจะหวานขนาดนี้ค่ะน้องฮัก <laughs> น้องฮักนะแต่ไม่ได้รักน้อง <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแรกน้องนางไม่มีเพื่อนเข้าไปดูไลฟ์สดเลยน้องนาง <laughs> น้องนางอะไรนะน้องนางมามาห้องพี่สิบโมงนะคะสวัสดีคุณวิโรจน์จ้านะคะกำลังกำลัง <laughs> กำลังอะไรกำลังบวกนะคะกำลังบวกให้กำลังขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจากใจนะคะสวัสดีค่ะ ลองเปิดคอมเมนต์ตัวเองซิว่าจะแม่ก็แม่เขาก็มาจากนครเอ้โคราชนะคะ ถูกต้องค่ะพี่พี่สมยงอ่ะตอนนั้นพี่สมยงโอ้โหพี่สมยงสาวนาเกลืออยู่เนาะประจันชะ โอ้ พี่สุชาติจำสาวนาเกลือได้อยู่เนาะขอตัวก่อนนะคะผมขอบคุณค่ะมุดน้ำได้ก็มุดนะคะ <laughs> มุดพื้นไปก็มุดนะ <laughs> ขอบคุณค่ะหกรุนตาหวานเจี๊ยบเลยนะคะห้าสิบแปดนาทีหนาวใจแล้วนะคะบ่าวกรวันบ้านสวัสดีครับผมนะคะเป็นกัลยาณมิตรให้ให้กันและกันค่ะ ใช้ใช้หยังจำสวัสดีคุณอุดรนะคะพี่พี่วิโรจน์ก็ทักทายอาจารย์อุดรนะคะโพคำนะคะ น้องเจรพรจันวงมาส่งกำลังใจจ้าสามสี่ห้าหกหกต้นไม่เหลือเลยปีนี้ไม่ดกไงปีนี้ไม่ดก ปีนี้ผลไม้ไม่ดกเลยลำไยนี่ไม่ออกเลยนะคะบ้านน้องนางไม่มีสักลูกเลยลำไยสาลีกานะคะสวัสดีนะคะนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะสวัสดีทุกคนครับ ทุกคนทุกท่านกะเพราไอ้